ว้าวมาก ๆ ค่ะกับ Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ D AMG Dynamic กับตัว ดับเบิลยู สองศูนย์หก ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ กับชุดแต่ง AMG Line มาพร้อมกับล้อแม็ก สิบเก้า นิ้ว ไฟหน้าค่ะ แอล อี ดี พร้อม Adaptive High Beam นะคะ และจุดเด่นของคันนี้ก็คือกระจังหน้านะคะที่มีดีไซน์ มีลูกเล่นด้วยสัญลักษณ์แห่งดวงดาว ส่วนช่วงล่างนะคะก็เป็นระบบ Agility Control นะคะ หรือเป็นระบบที่ช่วยลดการสั่นสะเทือนนั่นเอง และแน่นอนค่ะเมื่อเป็น ซี สองสองศูนย์ ดี แล้วนะคะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ที่มาพร้อมกับพละกำลัง สองร้อย แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร เกียร์ก็เป็นเกียร์ เก้า สปีดนะคะ ส่วนดีไซน์ภายในค่ะ ขอบอกว่าทันสมัยมากๆ ได้ยินมาว่าคันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเหมือน S-Class ย่อส่วนกันเลยล่ะค่ะ มีพวงมาลัยนะคะ ชุดใหม่ดีไซน์ใหม่ที่มีปุ่มฟังก์ชันให้มาอย่างครบครันแล้วก็ใช้งานง่าย จอกลางค่ะเป็นแบบ MBUX นะคะ หรือระบบสั่งงานด้วยเสียง พร้อมทั้งตัว CarPlay ที่ใช้งานกันแบบไร้สายไปเลย มี Wireless Charge ค่ะ แล้วก็เครื่องเสียงเนี่ยเป็น Burmester ทรี ดี Surround ในส่วนของหลังคาค่ะ เป็นหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Warranty ศูนย์ก็ยังเหลือถึงเดือน เก้า ในปี สองพันยี่สิบห้า และก็ไม่จำกัดระยะทางค่ะ เรามีราคาพิเศษให้เพียงแค่ สองล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าสนใจแล้วแล้วก็ติดต่อเราเข้ามาได้ค่ะกับ Euro Car Gallery ค่ะ